นิทานเรื่องคนพาล การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อ พลาย เป็นชายหนุ่มที่ขยันขันแข็งมีน้ำใจและเป็นที่รักใคร่ของผู้คนทั่วไป วันหนึ่งพลายได้เดินทางไปทำงานในป่า ขณะกำลังเดินทางอยู่นั้น พลายได้พบกับชายชราคนหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้อยู่ข้างทาง พลายจึงเข้าไปถามชายชราว่า ท่านร้องไห้อะไรครับ ชายชราตอบว่า ข้ากำลังเสียใจเพราะข้าทำเงินทองหล่นหายไปในป่า พลายจึงบอกว่า ไม่เป็นไรครับ ผมจะช่วยท่านหาเงินทองที่หล่นหาย พลายและชายชราจึงช่วยกันค้นหาเงินทองที่หล่นหายอยู่หลายชั่วโมง ในที่สุดพวกเขาก็พบเงินทองที่หล่นหายอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ชายชราดีใจมาก เขาจึงขอบคุณพลายที่ช่วยเขาหาเงินทองที่หล่นหายได้ พลายบอกว่า ไม่เป็นไรครับ ผมยินดีช่วยท่าน ชายชราจึงบอกว่า ท่านเป็นคนดีข้าขอตอบแทนท่านด้วยสิ่งของชิ้นหนึ่ง ชายชราหยิบลูกแก้วสีฟ้าออกมาจากกระเป๋าและยื่นให้พลาย พลายรับลูกแก้วสีฟ้ามาด้วยความสงสัย ชายชราบอกว่า ลูกแก้วสีฟ้านี้เป็นลูกแก้ววิเศษเมื่อท่านต้องการความช่วยเหลือ ให้เรียกชื่อลูกแก้วนี้ มันจะช่วยเหลือท่านได้ทุกประการ พลายขอบคุณชายชราและเดินทางกลับหมู่บ้าน เมื่อกลับมาถึงหมู่บ้านพลายก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้พ่อแม่ฟัง พ่อแม่ของพลายดีใจมาก พวกเขาบอกว่าลูกของเราโชคดีจริงๆ ที่ได้พบกับชายชราผู้ใจดี พลายเก็บลูกแก้วสีฟ้าไว้อย่างดี เขาตั้งใจว่าจะใช้ลูกแก้วนี้ช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อน วันหนึ่งเกิดน้ำท่วมใหญ่ในหมู่บ้านผู้คนต่างพากันเดือดร้อน พลายจึงใช้ลูกแก้วสีฟ้าเรียกความช่วยเหลือ ทันใดนั้นก็มีเรือขนาดใหญ่แล่นเข้ามาในหมู่บ้าน เรือลำนี้บรรทุกอาหารเสื้อผ้าและยารักษาโรคมากมาย ผู้คนต่างพากันตื่นเต้นและดีใจ พลายได้นำอาหารเสื้อผ้า และยารักษาโรคไปแจกจ่ายให้กับผู้คนที่เดือดร้อน ผู้คนต่างขอบคุณพลายที่ช่วยพวกเขา พลายใช้ลูกแก้วสีฟ้าช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อนมาหลายครั้ง ผู้คนต่างพากันยกย่องพลายว่าเป็นชายหนุ่มผู้ใจดีและช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน พลายใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและเป็นที่รักใคร่ของผู้คนทั่วไป จนกระทั่งเขาเสียชีวิตลงหลังจากพลายเสียชีวิต ลูกแก้วสีฟ้าก็ยังคงอยู่ผู้คนต่างพากันใช้ลูกแก้วสีฟ้าช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนดีย่อมได้รับผลดีตอบแทนเสมอ